แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพัฒน์ นิธิสันติพงศ์ บ้านอยู่ระยอง ตำบลกระเฉด ครับ
ก่อนรู้จักยานี้มีอาการโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมคะ
ก็ โรคประจำตัวมีอยู่แล้วความดันเบาหวานไขมัน มีครบเลยครับแล้วก็ สภาพร่างกายแบบว่าจะลุกจะเหินจะเดินอะไร จะมีปัญหาว่า เดินช้าไม่กระปี้กระเป๋าไม่อะไรนะ พอได้มาดื่ม ยาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิง ก็มีอาการที่ว่าจะลุกจะเหินจะเดินอะไรมันก็ทำให้เรากระปี้กระเป๋าเดินได้คล่อง ระบบต่างๆในร่างกาย มันก็มีแรงต้านคือ แรกๆที่ผมกินอ่ะมันจะมีการคัน
อืม
ไออาการต่างๆเนี่ยอาการคันหรืออาการเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้มันเป็นอาการของแต่ละบุคคลที่ไม่เหมือนกัน อาการคันนั้นก็หายไป ส่วนสภาพร่างกาย ยาน้ำโหย่งเหิมจะเข้าไป ช่วยซ่อมแซม เซลล์ต่างๆที่เราเกิดตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เราไม่เคยได้รับการ ซ่อมแซมเลย แม้แต่ยาสมุนไพร เราก็ไม่ค่อยได้กิน กินแต่ยาหมอซึ่งเป็นยาเคมีมันก็รู้อยู่แล้วว่าไม่หมอก็ยังยอมรับเลยว่าไม่สามารถที่จะรักษาโรคได้ ตอนนี้ว่า กินกินไปก็จะมีอาการ ทางตับทางไต จะเป็นผล สืบเนื่องมา พอมาได้เจอยาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิงผมมีความมั่นใจว่ากินแล้วกระปี้กระเป๋ากินแล้วแข็งแรงสภาพต่างๆเซลล์ในร่างกายได้ถูกฟื้นฟูกลับมา มีความรู้สึกว่าทุกระบบ มันจะแปรกลับไปเป็นดีหมดเลย นะ
แล้วเบา
ก็